แต่ว่านี่คือการตักเตือน ไม่ใช่การพิพากษา นะคะไม่ได้ไปหุกกบเขานะลูกแค่บอกเฮ้ยตัวเองได้เวลาละหมาดแล้วนั่นเอง นั่นคืองานดะวะ เพื่อนนางนินทาอยู่เฮ้ยตัวเองอย่านินทาเรื่องคนอื่นนะบาปจบแค่นั้นแหละ คำว่าดะวะมันไม่ได้งานใหญ่โตอะไรเลย แต่มันเป็นงานของการตะวาซีวะตะวาซอบินฮักวะตะวาซอบิซอบรี เป็นเรื่องของการตักเตือนกันและกัน ผมอยากให้อิหม่านของผมเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นผมจะต้องทำอะไร อันนี้เหรอคะ ต้องกินM100ไหมลูก อิหม่านเข้มแข็งต้องประกอบด้วยอตัวแรกค่ะคือออิลมุน กุรอานนะคะ กุรอานนี่คือฮิดายะห์ กุรอานคือคู่มือหากท้อแท้พ่ายแพ้สิ่งทดสอบคือคำตอบว่าเรายังอ่อนล้าอ่อนจิตใจและอ่อนไหวในศรัทธาจงหมั่นขอดูอาให้พระองค์ชี้นำทาง สิ่งแรกที่ทำคือขอดูอาสิ่งที่สองต้องแสวงหาเหมือนคนเป็นโรคอะลูกเป็นโรคต้องไปหาหมอต้องไปคลินิกต้องเช็คตัวเองให้ได้ เพราะงั้นตอนนี้เราเป็นโรคอะไร เราต้องการหาหมออะไรหมอที่เป็นหมอที่ดีที่สุดคืออัลลอฮฺตาลาที่บอกไว้ในคู่มืออ่านในคู่มือเลยค่ะ แล้วคู่มือเนี่ย สู่เจ้าจงอย่าท้อสู่เจ้าจง อย่าระทม สู่เจ้าจะเหนือกว่าถ้าสู่เจ้าเป็นผู้ศรัทธา มีอายะชีอาตของโรงเรียนอายะสุเราะห์มุฮัมมัดอายะที่7ที่มีความหมายว่าผู้ใดที่ดิ้นรนต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์เนี่ยอัลเลาะห์จะทรงช่วยเหลือเขาอย่างแน่นอนมียาเกณฑ์เสมอค่ะว่าพระองค์จะทรงช่วยเหลือเพราะงั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าอิหม่านแย่เนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์นะที่เรารู้สึกว่าแย่ ดีกว่าที่เราไม่รู้สึกอะไรเลย อัลเลาะห์กำลังส่งสัญญาณถ้าเป็นไฟก็คือไฟเหลือง เราจะได้หาไฟเขียวที่มาชาร์จแบตเตอรี่อิหม่านของคนเรามีขึ้นเป็นลงเป็นเรื่องปกติครูซอฮาบะห์เนี่ย หลังจากฟันท่านนบีแล้วเนี่ยเดินไปสองคนขอบคุณมากค่ะเดินไปสองท่านกลับบ้านแล้วก็ยุ่งกับครอบครัวจนมีความรู้สึกว่าตัวเองแย่ เขาบอกว่าเรามุนาฟิกไหมตอนท่านนบีฟังท่านนบีพูดเนี่ยรู้สึกว่าอิหม่านขึ้นแต่พอกลับมานี่ลงวุบเลย นะกลับมาที่บ้านนี่ลงเหมือนกับผู้อ่ะ ท่านก็เลยไปหาท่านนบีท่านนบีบอกว่าถ้าอิหม่านขึ้นตลอดก็เป็นมาลาอิกัตละ แต่ถ้าอิหม่านแย่ติดดินก็เป็นชัยฏอน ถ้างั้นมนุษย์ปกติเนี่ยจะมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติแต่ต้องให้เราเป็นแท่งชาร์จที่ต้องชาร์จแบตเตอรี่แล้วชาร์จให้เข้าอย่าเป็นชาร์จเหมือน iPhone ที่ชาร์จได้แป๊บเดียวแล้วมันหาย ถามว่าเครื่องชาร์จเราเป็นชาร์จของ iPhone หรือ Apple หรือว่า Samsung หรือรุ่นไหน แต่งั้นตัว smart เราเนี่ยต้องชาร์จพร้อมเสมอเมื่อไหร่ที่รู้ว่าอิหม่านตัวเองอ่อนแอเนี่ยรีบเข้าหาอัลเลาะห์ แล้วดูเงื่อนไขดูที่ว่า24ชั่วโมงท่านนบีทำอะไร ตื่นนอนขึ้นมาท่านนบีทำอะไร หลังซุบฮ์ท่านนบีทำอะไรอัสการ์ท่านนบีไม่เคยทิ้ง เวดิกหลัง ละหมาดสุนัตดูฮาแค่2แล้วก็อาจได้ผลบุญตั้งมากมาย ใครที่ละหมาดสุนัตดูฮาละหมาดซุบ แล้วก็วีดีจนถึงตะวันขึ้นและละหมาดสุนัตดูฮา2แล้วก็อัดอัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษกับเขาเหมือนเขาเพิ่งออกจากครรภ์มารดา แล้วเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่เวลาหลังซุโบฮ์จนถึงเวลาซุรีพอเวลาซุรีเราเข้าไปหาพระองค์แล้วเราก็อิสติฟาร์ ก็เริ่มต้นชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ หัวใจที่กอชอต่ออัลลอฮ์นี่ลูกเราจะสัมผัสอิหม่านนี้ได้ด้วยหัวใจ น้ำผึ้งเนี่ยความหวานของน้ำผึ้งเนี่ยไม่ชิมไม่รู้ฉันใดก็ฉันนั้นการละหมาดกอชอนี่เป็นริสกีที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอ่อนแอแล้วเราเอาน้ำละหมาดแล้วไปคุยกับอัลลอฮ์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยค่ะว่า สิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเรามันมีความเมตตามากมาย แล้วเราจะร้องไห้ออกกับสิ่งที่เราได้ทำความผิดพลาดออกมาเพราะงั้นอิหม่านอ่อนเป็นเรื่องปกติแต่จะต้องอัปเดตอิหม่านตลอดเวลานะคะ พ่อแม่ชายเป็นเพื่อนกับพ่อแม่หญิงและพ่อแม่ชายสัญญากับพ่อแม่หญิงว่าจะแต่งงานกันแต่ลูกต่างคนไม่ได้รักกันจะผิดไหมในหลักอิสลามแม่นี่ก็ยุ่งซะทุกเรื่องเนาะ Ingat dia, ya kasih buat dia apa tu pegagu kita pula dah. ก็ต้องถามพ่อแม่ว่าเอาอะไรมาเป็นตัวฐานเลือก อิสลามไม่ให้เลือกผู้หญิง4อย่างนะ ถ้าเลือกได้4อย่างเอาไปเลยลูกสวยเราก็อยากได้เนาะ เผื่อจะได้นอนหลับไม่ใช่ตื่นขึ้นมาเจออะไรอยู่ข้างๆก็ไม่รู้ อันที่สองรวยเราก็อยากได้รวยอันนี้ประเภทตกถังข้าวสารเลยสมมติประเภทว่าเอาเมียทีมันรวยกันทั้งชาติ อันที่สามตระกูลเราก็อยากได้นะ บักโกเดียว เราสอนลูกเหมือนนุมีบอกฉันเนี่ยสอนลูกฉันไม่ให้กินอาหารขยะกีมาตัวเยอะไปเอาไปอาหารขยะอยู่กับจุกๆตัวแกนี่ก็ต้องดูตระกูล ไม่ใช่ตระกูลติดยาตระกูลอะไรต่างๆขโมยคอยของเราเลือกได้3เรื่องแต่สิ่งที่อิสลามให้เลือกเป็นอันดับแรกคือ ศาสนา ดูกันยังไงล่ะศาสนา อันนี้ต้องศึกษา อิสลามให้พิถีพิถันในการเลือกคู่ครองแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทำไมต้องเอาฐานของความรักล่ะคะความถูกต้องต้องอยู่เหนือความรักสิคะความรักมีวันที่สิ้นสุดนะลูก เรารักความงามของเธอเมื่อไหร่เธอเหี่ยวฉันก็หมดรักเหรอ มันไม่ใช่ไง อิสลามเนี่ยวางไว้อยู่บนความถูกต้องและความถูกต้องต้องอยู่เหนือความรู้สึกถ้าพ่อแม่บอกว่าเขาชอบคนนี้จับถามพ่อแม่สิว่าผู้หญิงคนนี้มีดีอะไรศาสนาของเธอเป็นยังไงไม่ได้หมายถึงว่าเราปฏิเสธนะ ไม่ต้องปฏิเสธ 100% แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่ารับ 100% เพราะนั่นเรากำลังเลือกแม่ให้ลูกเรากำลังเลือกสามีให้ลูก แล้วชีวิตทั้งชีวิตหลังความตายหลังจากนั้นเนี่ยท่านไม่ได้อยู่กับเขานะ เขาต้องสร้างครอบครัวเพราะงั้นบางทีบางเรื่องพ่อแม่ดูก็อาจจะรอบคอบกว่าที่พวกเราดูแต่ต้องคุยกันที่มีบอกว่าข้อสุดท้ายคือ communication ของครอบครัวแต่ต้องมีฮาลากอครอบครัวอุสรอครอบครัวและคุยถามว่าคุณพ่อคุณแม่เลือกคนนี้เพราะอะไร ท่านดูความเหมาะสมกูปูตรงไหนซึ่งตัวนี้ก็ต้องเลือก คุยกันว่าเลือกเพราะอะไรแต่ไม่ใช่บนฐานของความรักเพราะความรักเนี่ยเราจะทรงประทานให้ก็คือไปอ่านหนังสือเรื่องแต่งก่อนจีบ ไม่ใช่จีบก่อนแต่ง นะ ผู้ชายนะลูกเวลาจีบผู้หญิงเนี่ยไม่มีใครบ้าที่ออกเรื่องไม่ดีให้ผู้หญิงเห็นหรอก ผู้หญิงก็เหมือนกันงอนพองามตอนเป็นแฟนงอนนานๆเพื่อนทิ้งพ้นน่ะ แต่งั้นมันไม่มีแต่สิ่งที่หลอกลวงกันข้างนอกพอแต่งงานเนี่ยมันถึงจะออกและไอ้มาวัดดะวะเราะห์มาจะเกิดตอนนั้นค่ะ ถ้าคุณเอาศาสนาเป็นตัวนำเพราะว่าศาสนานำด้วยอัคลากผู้หญิงก็จะต้องรู้บทบาทของการเป็นภรรยารู้บทบาทของการเป็นแม่ผู้ชายก็จะต้องรู้บทบาทของการเป็นสามีรู้บทบาทของการเป็นพ่อมันต้องคุยกันอีกในเรื่องหนึ่งเลยเป็นวาระแห่งชาติ เรามีจะคุยส่วนใหญ่เรื่องการเลือกคู่ครองให้กับนักศึกษามอปี3ปี4เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังเลือกฐานของสังคมที่มั่นคงในอนาคต นะคะถ้างั้นพ่อแม่จะจัดการยังไงคุยกับพ่อแม่ว่าทำไม แล้วเธอไม่ดีตรงไหนที่เราปฏิเสธ ไม่ใช่เขาไม่ดีนะ อย่าฟัตวาคนสิคนดีคนหนึ่งอาจจะเหมาะกับอีกคนหนึ่งแต่อาจจะไม่เหมาะกับอีกคนหนึ่ง และบางทีสิ่งที่เราปฏิเสธมองว่ามันไม่ดีมันอาจจะดีสำหรับเราก็ได้ และสิ่งที่เรามองว่ามันดีมันอาจจะไม่ดีสำหรับเราก็ได้ถ้างั้นให้ผ่านกระบวนการอิสติคอรอ นั่นคือการเลือก แล้วก็หลังจากนั้น มุซากะเราะห์ร่วมกันพูดคุยกัน พ่อแม่เข้าใจลูกเพราะเคยเป็นลูกมาก่อนแต่ลูกไม่เข้าใจพ่อแม่เพราะลูกไม่เคยเป็นแม่ ใช่ค่ะ แล้วจะรอให้เป็นแม่ก่อนแล้วถึงจะเข้าใจพ่อแม่ ความเข้าใจเนี่ยมัน บางทีมองหน้ากันก็เข้าใจเนาะ ด้วยระยะเวลาของการอยู่ร่วมกันนะ ลูกเคยเห็นไหมว่าไม่เคยคุยกันเลยแต่ส่งสติ๊กเกอร์ที่มีผู้หญิงน้ำตาไหลร้องไห้สติ๊กเกอร์ที่ส่งร้องไห้อะเรารู้สึกไหมว่าคนนี้รู้สึกยังไง เมื่อวานมีเด็กพิเศษไปสมัคร อายุ9 ขวบละ ขออยากจะเรียนพูดไม่ชัดเป็นโปลิโอ แล้วก็เดินขาก็ไม่ปกติ ตั้งแต่กลางคืนก็ถามพ่อแม่ว่าจะรับเขาไหม เขาเดินเนี่ยมีต้องจูงเขาขึ้นบันได สุดท้ายเรานั่งคุยกันเยอะมาก เขาเห็นเราคุยกันเยอะจนเขาลุกขึ้นมาถามคำพูดเขาก็ทำจับศัพท์ไม่ได้เพราะเป็นเด็กพิการ แต่จำได้เขา จับได้ตอนที่เขาถามว่า ครูอุมีหนูเรียนที่นี่ไหม เด็กพิการนะ ขา รีบเลย มีนึกอยู่ในสมองว่าถ้าฉันไม่รับเด็กคนนี้ฉันจะตอบโจทย์กับอัลเลาะห์ยังไง เด็กคนนี้ตื่นมาทุกเช้ากับทุกคืนก่อนนอนถามแม่ว่าทำไมเธอต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ เด็กคนนี้ตอนเช้าเขาบอกกับเพื่อนว่าเขาไม่ใช่พิการ มีเคยเปิดนิก รู้จักนิกนะ เป็นคนเคร่งคริสเตียน ตอนคลอดออกมาอายุ2 ขวบนิกบอกกับตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่อายุ20 ปีผมจะฆ่าตัวตายทันที นิกวางแผนตัวเองเป็น step แต่นิกได้แม่ที่เคร่งศาสนา ขนาดนิกบรรยายเนี่ย นิกบรรยายไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งจ้องแกอยู่แล้วแกกลับจ้องแกนิกรู้สึกว่าตัวเองผิดกับพระเจ้านี่คนมีพระเจ้าองค์เดียวกัน แต่เขามีพระเยซูถือว่าเป็นลูก นี่คือคนพิการนี่ก็เลยบอกเขาว่าหนูเรียนได้ลูกหนูไม่ใช่พิการ มีบอกกับทุกคนว่า เราไม่เคยรู้จักกันมาเลยนะกับเด็กคนนี้แต่ทำไมเราสัมผัสความรู้สึกร่วมกันได้ว่าเขาคือองค์หญิงน้อยๆที่อัลเลาะห์ทรงส่งเข้ามาให้กับเรา เพราะงั้นถามว่าความเข้าใจมีอาจจะไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้นะลูกแต่ขอให้คุณเปิดใจพร้อมที่จะเข้าใจแม่ก็เพียงพอละ แม่ไม่ได้ต้องการให้คุณจะต้องมาตั้งแก้ปัญหาทำอะไรให้แม่หรอกค่ะ ขอให้เราคุยกันดีๆ ขอให้เรามีทักษะในการที่จะอยู่ร่วมกันและสิ่งต่างๆเหล่านี้หนูเรียนรู้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าแม่เคยเป็นลูกแต่ลูกไม่เคยเป็นแม่วันหนึ่งหนูจะได้เป็นค่ะถ้าอัลเลาะห์ได้มีโอกาสให้หนูได้เป็นแต่วันนี้ หนูจะทำยังไงให้หนูเป็นลูกที่ดีที่สุดเพื่อเมื่อไหร่ที่หนูเป็นแม่หนูจะได้ตอบโจทย์ให้กับลูกได้ว่าหนูเคยแม่ที่ดีลูกที่ดีที่สุดแล้วในครั้งหนึ่ง คุณจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดได้ยังไงในเมื่อตอนที่คุณเป็นลูกที่ดีคุณยังเป็นลูกที่ดีที่สุดไม่ได้ นึกออกไหมคะเพราะงั้นคุณจะต้องเป็นลูกที่ดีที่สุดก่อนเพื่อเป็นโมเดลหรือแม้กระทั่งคุณแม่เอง ต่อไปคุณไปเป็นสะใภ้คุณก็ต้องทำดีกับพ่อแม่ของสามีเพื่อเป็นโมเดลให้กับลูก นะคะเพราะงั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกัน ถ้าหากมีคนมาแอบชอบแอบรักเราแต่เขาไม่ได้ชอบแต่เราไม่ได้ชอบเขารู้ได้ไงว่าแอบรักเราอะลูก มันแอบไงเนาะไม่ได้บอก แต่เขาไม่ได้แต่เราไม่ชอบปรากฏว่าเขาเสียใจอยู่แบบไม่มีความสุขจุดตรงนี้เราจะได้บาปไหมเรื่องชาวบ้านไปยุ่งทำไมอะ แล้วแอบรักอะ โอ้ ถามว่าใช่คนที่ใช่ไหมไม่ใช่คนในดูอาเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งรู้เรื่องไร้สาระนะลูกรู้ได้ยังไงว่าเขาแอบรักเราอะ ไม่อยากรู้เหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะพวกอาชีพว่างงานคือพวกแม่สื่อพ่อสื่อทั้งหลายพวกนี้พวกตกงาน เฮ้ตัวเตียยตุกันแนวตัวเดียวดันกันดูวัดทายอะ พอแต่อันนี้ผ่านไปนี่ใช่เลยใช่เลยโอ้โหมันว่างงานมากเลยมีหน้าที่อาชีพหนึ่งคืออาชีพแม่สื่อ อาชีพนี้อันตรายนะ10 กว่าปีแล้วมีอยากเล่าให้ฟังแล้วใครฟังใน YouTube มีพูดทุกครั้งเลยเรื่องนี้อยากให้รู้ถึงความชั่วของผู้ชายคนนี้ ไม่อยากมองเลยเวลาบอกผู้ชายความชั่วของผู้ชายหันทางนี้แล้วกันนะ ผู้ชายคนนี้นัดแม่สื่อให้ชวนแฟนมาที่สถานีรถไฟตลาดเสรียะลาถ้าใครเคยเห็นเนาะ ปรากฏว่าตัวผู้หญิงที่เป็นแม่สื่อว่างพวกนี้มันชอบนะอาชีพนี้เนาะ ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนที่เป็นแฟนกันไม่ได้มาไม่ได้ผู้หญิงคนนี้เลยเพื่อจะไปบอกกับผู้ชายคนนี้ว่าแฟนเขามาไม่ได้ แต่ผู้ชายคนนี้เตรียมแผนการเรียบร้อยแล้วมันใส่ยาปลุกเซ็กช้างในถุงน้ำแข็ง ให้ผู้หญิงคนนี้กิน แล้วยาปลุกเซ็กช้างนะลูก พลังงานของช้างขนาดไหนแล้วความชั่วๆแบบนี้มันคิดได้ยังไง เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย คือคุณต้องนอนกับผู้ชายอย่างเดียวเท่านั้นน่ะถึงยาก็คือจบ ปรากฏว่าผู้ชายละไปถ้าใครนึกภาพยะลาออกตลาดข้างหลังมันจะมีบุ้งกี่ที่รางรถไฟแต่ ชายกลุ่มหนึ่งกลุ่มยมทถ้าจำไม่ผิดไปเจอซะก่อน เขาเข้าโรงพยาบาลฉีดยาสลบ ลูกระวังนะ แผนงานชั่วๆเนี่ยชัยฏอนมันทำได้เสมอละ และงานแม่สื่อนี่ระวัง ไม่ใช่งานของเรานะ ติดต่อนู่นติดต่อนี่จับคู่นู่นจับคู่นี่เนี่ย ระวัง นะคะเพราะฉะนั้นงานแบบนี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่อย่างนั้นนะลูกจบ มีเด็กประถมนะคะ มันมีวิชาภาษาไทยม.4 ที่จะต้องเล่าชีวิตของตัวเองเหมือนมีเวลาอีกแค่10 นาที ขอตอบคำถามจบก่อนดีกว่าเนาะใครอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์หลังไมค์ แล้วผู้ชายแหมเขาใช้คำว่าพชเข้าใจว่าผู้ช่วยผู้จัดการ เข้าใจใช้ตัวย่อนะ ดีไม่เขียนว่าผบรบทยนะคะ ผู้ชายที่ซิ่งรถล่ะคะทำไปเพื่ออะไรฮะเราไม่ได้ผู้ชายถามตัวเองดิ ความสุขอะเนาะเด็กแว้น ไปฟังไอเดี่ยวหกสิ มันแว้นเสร็จน่ะกระจกก็มีอ่ะมันไม่ดูนะมันหันมาดูมันจะได้ดูว่าใครดูมันหรือเปล่า แล้วเราดูเพื่ออะไรเขาคงความสุขนะฮะปกติของผู้ชายเขาชอบอะไรที่มันท้าทาย แต่หาความพอดีนะลูกเนาะ เพราะว่าคนที่ซิ่งเก่งกว่าคุณเนี่ย เยอะแยะเลยแต่ว่ามันตายแล้วในกูโบส ไอ้นี่ได้คำพูดจากคุณแม่ค่ะ คุณมี คุณแม่ขายข้าวอยู่ที่สุไหงปดีมันมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นมันซิ่งอยู่ข้างหน้าแม่บอกเก่งลูกแต่ที่เก่งตายอยู่ในกูโบสแล้ว โอ้โหแม่สุดยอดเลย นะคะ ก็นั่นแหละคือคำตอบ ผู้ชายที่เข้ามาให้ความหวังกับเราเขาต้องการอะไร ต้องการอะไรลูก ผู้หญิงที่บ้าดาราโอ้ยพวกหญิงที่บ้าดาราเนี่ยเขามีดาราเป็นศาสดา ผู้หญิงที่บ้าผู้ชาย น่าเกลียดกว่ายังไงน่าเกลียดกว่ามันน่าเกลียดหมดนะลูก เราเคยเห็นใช่ไหมภาพอะไรที่นราธิวาส ไม่รู้งานอะไรต่องานอะไรผู้หญิงอยู่ข้างหน้าเลยมีไม่ได้บอกว่ามุสลิมะนะมีบอกว่ามาลายู กรีดการ์ดเห็นผู้ชาย นะคะโอ้ยแค่มันแสดงหนังสารวัตรเถื่อนก็ตื่นเต้น ชื่อก็บอกแล้วว่าเถื่อนเถื่อน เราอย่าไปนั่งยุ่งกับมันตรงนั้นเอง นะและผู้ชายที่ให้ความหวังกับผู้หญิงไอ้พวกนี้น่ะลูกถ้ามันมีเวลากับเราและมันไม่มีเวลาให้กับแฟนพ่อกับแฟนแม่มันนะ มันเอาเงินมานั่งเลี้ยงเรามาเอาเงินใครมาบัตร ATM แม่ทั้งนั้นแหละนะ แล้วขนาดตอนมันเป็นลูกมันจะเอาเงินพ่อแม่มาแล้วตอนมันไปเป็นสามีเรามันไม่เอาเงินเราไปทำอย่างอื่นนะลูก มันไปเล่นกับกิ๊กที่ไหนเหรอ เงินพ่อแม่ที่มันใช้มาเนี่ยใช้เงินใครอะตัวเอง ยังทำงานยังคะใช้บัตร ATM ใครพ่อแม่ใช่ไหมใช้เงินแฟนพ่อใช่ไหมหรือใช้เงินแฟนแม่ ทั้งสองแหละ แล้วทำดีจะมาซื้อไอโฟนให้เราเนาะปัญญาอ่อนมากเลย มันเอาเงินของพ่อแม่มันอะมาซื้อของให้เรามาเติมบัตรเติมไว้ตัวเองจะได้มีเวลาโทรให้เราไงไอ้ผู้หญิงก็นั่งเฝ้าโทรศัพท์นั่นแหละ วันที่14 กุมภาส่งช็อกโกแลตแค่แท่งเดียวมันยอมนอนกับผู้ชายเนี่ยโหไร้สาระมากเลย นะตรงนี้แหละนี่คือสิ่งที่ถามว่าให้ความอะไรนะให้ความหวัง มีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าให้ความหวังยังไง จบไปนะโรงเรียนอะไรคะเนี่ยนอดอนนี่โรงเรียนอะไรลูก นุรุ่นดีนเดี๋ยวเราจะส่งให้แม่เราไปขอตัวเองนะ บอกมันเลยเอาตัวให้รอดก่อนแล้วกัน นะแต่ถ้าหากว่าแบบ เจอผู้หญิงคนนี้แล้วใช่แล้วก็เรียนแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยแต่งไปเถอะ โลมันไลลามาจนูน เช้าเที่ยงเย็นแล้วก่อนนอนเราอักบัดเห็นหน้าเธอฉันละหมาดไม่ได้เลยหูมัน โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ลูกชายคุณพ่อเนี่ยอาการหนักแล้วให้มันแต่งเหอะ แล้วมันจะได้รู้ว่านรกมีจริง เพราะมันแต่งกับความรู้สึกมันไม่ได้แต่งกับความคิด Sagi-sagi dok gila ngai tino. Tak ada kerja nak buat.